อันนี้รูปน้าตอนเด็กเหรอ
เฮ้ยมึงออกมานุ้ย
ไหนขอดูหน่อย
เฮ้ยออกมาดิ ออกมาดิ
รูปแบบนี้ต้องแชร์ให้คนเห็น
ออกมา
โคตรตลกเลยอ่ะ
ออกมาดิ
พวกมึงสองคนทำอะไรกันนะ
ป้า
ตา เออคือ พวกเราสองคน
คือพวกเราสองคนแค่ลื่นล้มพร้อมกันนะป้า
ใช่ใช่ครับเพราะเราแค่ลื่นล้มพร้อมกันเฉย
อืม ทีหลังพวกมึงสองคนก็ระวังให้มากกว่านี้แล้วกัน
ๆครับ
แล้วแม่มึงไปไหนวันเนี้ย
อ๋อ พอดี เพื่อนแม่ไม่สบายอะครับ ก็เลยไปเยี่ยมสักสองสามวัน
เห็นเพื่อนสำคัญกว่าพ่อมันจริงๆ
เออป้าครับป้ามาเหนื่อยๆ นั่งพักผ่อนดีกว่าครับเดี๋ยวผมไป หาอะไรมาให้ทานนะป้า
เดี๋ยวนี้มึงทำอะไรกินเป็นแล้วเหรอ
ก็ พอพอได้อยู่ครับป้า
อืม มีอะไรมึงก็ไปทำมาไป
ได้ครับ ป้า รอรอแป๊บนะครับป้า ของอร่อยมาแล้วครับป้า นี่ผมตั้งใจทำสุดฝีมือเลยนะครับ
นี่พวกมึงสองคนทำตั้งนาน ได้แค่มาม่ามาให้กูกินเนี่ยนะ
เออ แค่นี้ก็หรูมากแล้วนะครับ
เออไหนๆมึงสองคนก็ตั้งใจทำให้กูแล้ว กูก็จะกินหน่อยแล้วกัน
พรุ่งนี้จะสอบแล้ว วันนี้ไม่ต้องติวนะ
ครับ
รีบนอนเถอะ เดี๋ยวตื่นไม่ทัน
งั้นฝันดีนะครับ
ฝันดีนะ
กูว่าพวกมึงสองคน นอนได้แล้วมั้ง
เออครับ สวัสดีครับป๊า
ฝันดีนะครับตา
กูว่ามึงสองคน แปลกๆนะ
ไปสอบเข้ามหาลัยวันแรกแต่งตัวให้มันดีๆหน่อยดีวะ ต้องให้บอกตลอดเลย เอาเข้าไป เออ ค่อยดูดีหน่อย
ไปสอบวันแรก ขอกำลังใจหน่อยดิ
อืม ตั้งใจสอบนะ
แค่นี้เองเหรอ
พอใจยัง หรือจะเอาอีกข้าง
พอได้แล้ว เดี๋ยวไปสอบไม่ทัน
อืมอืม ให้กูไปส่งไหม
ไม่เป็นไร น้าดูแลตาเถอะ
อืมอืม ไปได้ละ ตอนเย็นเจอกัน
ครับครับ
บ๊ายบาย
เมื่อไหร่มึงจะแต่งงานเป็นฝักเป็นฝาสักทีวะ
คือ ผมเพิ่งเลิกกับแฟนครับ
มึงคบกับใครเกินสามเดือนบ้างวะ แล้วตอนเนี้ย มึงมีรักใหม่หรือยัง
ก็ มีอยู่ครับ แต่ว่า ยังไม่ใช่แฟน
มึงก็โตแล้ว มึงควรรู้ว่าอะไรเป็นอะไร
ครับ
ไปหากาแฟให้กูกินหน่อยไป
ครับป๊า ยะ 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 ไม่
น้าดอม
ยะ
น้าดอม น้าดอม
ยะ วันนี้สอบวันสุดท้าย เอากำลังใจจากกูปะ
ไม่ต้อง แค่เนี้ย ผมก็มีกำลังใจแล้ว
เดี๋ยวนี้มันร้ายนะมึงอะ
ก็มีน้าเป็นไอดอลไง
ฝากไว้ก่อนนะมึง ป้าครับ ทำไมเมื่อคืนป้าไม่เข้าไปนอนข้างในครับ
มึงกับไอ้มาร์คชอบกันใช่ไหม
เออคือ
ปกติมึงกล้าพูดกล้าทำไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ ผมกับมาร์คชอบกัน ผมแค่รอให้มาร์คเรียนจบ แล้วสอบเข้ามหาลัยได้ ผมจะขอมาร์คเป็นแฟนครับ
ดี กูอุตส่าห์เลี้ยงมึงเป็นลูกแท้ๆให้มึงเป็นน้าของมาร์ค มึงกลับมาชอบกัน มึงไม่เห็นกูเป็นพ่อมึงแล้วใช่ไหม
คือ มันมันไม่ใช่อย่างนั้นนะป๊า
ไอ้ดอม มึง
ป๊า ป๊าเป็นไรอ่ะ ป๊า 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 ทานยาก่อนนะครับ น้ำมาป๊า
ตาต้องพักผ่อนเยอะๆนะครับ เดี๋ยวโรคหัวใจกำเริบขึ้นอีก
อืม
เดี๋ยววันนี้ ป้านอนนี่นะครับ พวกเราสองคน จะไปนอนข้างนอกครับ ป้าจะได้นอนสบายๆ
อืม
ไป
ครับ ฝันดีนะครับตา
กูไนท์นะครับป้า ไป ลองมานอนดู
ให้นอนตรงไหนอ่ะ
นอนตรงนี้ไง
แล้วนะ
ก็นอนตรงนี้ไง อย่าไปดิ
เอ้า แล้วผ้าห่มเราอ่ะ
เดี๋ยวกูเป็นผ้าห่มให้มึงเอง
ไอ้เดย์ กูขอโทษมึงนะเพื่อน ที่กูเลี้ยงไอ้ดอมมันไม่ดี กูหวังว่ามึง จะให้อภัยกูนะ ถ้ามีโอกาส กูคงได้เจอมึงอีกครั้ง
ป้าจะกลับแล้วเหรอครับ
อืม พอดีกูมีงานด่วนนะ แต่ว่าก่อนจะกลับ กูมีเรื่องจะบอกมึง
เอ่อ อะไรเหรอครับ
ต่อไปเนี้ย มึงกับกู ไม่ต้องเป็นพ่อลูกกันอีก
ป้า
ตา
ทำไมป้าพูดแบบนั้นน่ะ
ก็เพราะว่าต่อไป ถ้ามาร์คเรียนจบ มึงก็ต้องมาเป็นหลานเขยกูไง
ป้า จริงเหรอครับ
อืม
ตา ตาพูดอะไรเนี่ย
ผมรักป้าที่สุดเลย
พอได้แล้ว
คิดถึงแต่โดนเธอทำร้ายหัวใจฉันพังแค่เพียงหันมามองตาก็รู้มันทำให้ใจฉันสั่นไหว อยากบอกคิดถึงตัวเธอจะได้ไหม หนึ่งเดียวที่ลึกซึ้งคือความในใจที่ฉันเก็บไว้ให้เธอคนเดียวแค่เพียงแค่เธอมีใจฉันพร้อมจะดูแลเธออยู่เสมอ นานเท่านาน